ทั้งชนล้านทั้งย้ายค่ายนะคะ รวมๆแล้วนะคะทั้งหมด สิบ ไฟท์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะ ก็คือดังมากเย็นๆดำๆนี่คือซุ้มไหนเห็นก็คือไม่อยากจะเจอด้วยเลย
ใช่เก่งมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นทีมงานอีกหนึ่งทีมงานนะ
ใช่
ค่ะ
ที่คุณภาพมากๆครับที่โดดเด่นในปีนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ๆที่เขาไปเปรียบไก่
ใช่
ครับ
ที่เอาไก่ไปทำการแสดงนะรวมทั้งหมดแล้วอ่ะได้คู่ทั้งหมดห้าสิบหกคู่กันเลย
ค่ะ
โอ้
นะที่สนาม
รีวิวเครื่องหั่นหมู หั่นหมู
หมูหัน พี่ล้อนะฮะเกษตรอีสานฟาร์มนะฮะได้กลายร่างกายเป็นหมอปลาไปห้าแตกนะครับด้านนะครับกำลังลูบหลังให้ช่วยบรรเทาอาการการหากเออเออ
เนี่ยเศร้าไม่ทิ้ง
เป็นตาเฮียนครับ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรารายการบันเทิงหน้าซุ้มและสวัสดีครับไก่ชนเรียกทรัพย์จ้า
สวัสดีค่ะ บันเทิงหน้าซุ้ ม สวัสดีค่ะ อาหมวยชนไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้สาวบ้าไก่ค่ะ
ครับและรายการนี้นะฮะก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับที่อยู่ในวงการไก่ชนของเรานะฮะก่อนจะไปก่อนจะมาเลยฮะเราก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์คุณม็อบครับ ขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับ และสมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคนั่นเองครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะก็ไปรับชมข่าวแรกกันได้เลยครับ
ไปกันที่ข่าวแรกเลยนะสำหรับเจ้ากุมารจีนนะตัวสร้างชื่อนะของทางด้านเสี่ยโอเชยนฟาร์ม
ครับ ตัวดังเลย
ค่ะ
อ่ะอะไรที่ไม่ใช่ของเรานะคะก็ต้องส่งคืนให้เจ้าของเขาไปนะวันที่
ครับ
ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะทางด้านอาเซียโอนะคะจะนำเจ้ากุมารจีนนะคะไปคืนทางด้านเสี่ยต่อนั่นเองนะคะก็เสี่ยต่อนะคะเป็นคนนำเข้าเจ้ากุมารจีนมานั่นเองนะคะก็วันที่
ครับ
ยี่สิบ มกราคมนะก็ไปรอติดตามที่เสี่ยต่ออ่านิรานีฟาร์มเขาใหญ่กันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของเจ้ากุมารจีนตัวนี้เนาะก็ไป
ค่ะ
ใช่
ติดตามที่เสียต่อได้เลยนะครับ
แต่ปีนี้คือแบบดังมากๆนะ
ใช่
กุมารจีนไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะ ก็คือดังมากเย็นๆดำๆนี่คือซุ้มไหนเห็นก็คือไม่อยากจะเจอด้วยเลย
ใช่เก่งมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
ใช่
แต่ก็คิดมาโดยตลอดนะคะ ว่ากุมารจีนเป็นของพี่โอ
เป็นของเออ
ใช่เพราะตั้งแต่แรกเราก็จำว่าเป็นของพี่โอเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะทางด้านเสี่ยบอยซุ้มกตัญญูฟาร์ม
อืม
ครับ
นะก็ชอบในตัวเจ้ากุมารจีนมากนะก็อยากทาบทามนะทางด้านเสี่ยต่อนิรณีฟาร์มนะจะนำเข้าด้วยค่าตัวมัน
อ่า
ยี่สิบห้า เอ็ม นะก็มารอติดตามนะว่าทางด้านเสี่ยต่อจะใจอ่อนหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเสี่ยต่อนี่ก็ไม่ใจอ่อนนะเพราะว่ามันมูลค่า
ใช่ เออ
ใช่
มากกว่า
ใช่มัน
มันได้มากกว่านี้
มากมากกว่า ยี่สิบห้า
ใช่
เอ็ม แน่นอนแน่นอน
ใช่ยี่สิบห้า เอ็ม ยังไม่แพงเลยนะ
อืม
มาที่ข่าวต่อไปนะคะ อีกหนึ่งซุ้มค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ปีนี้ผลงานเขาค่อนข้างจะโดดเด่นเลยค่ะ ก็คือซุ้มตะวันสีทองนั่นเองค่ะ
ค่ะ อือหือ
ครับ
ก็ในปีนี้นะคะ ทั้งชนล้านทั้งย้ายค่ายนะคะ รวมๆแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบ ไฟท์เลยค่ะ ในปีนี้นั่นเองค่ะ
แล้วก็มีไฟประวัติศาสตร์ด้วย
ครับและเออมีไฟประวัติศาสตร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็ชนะไป หก นะคะ ย้ายค่ายไป หก ตัวค่ะ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ถอน สาม นั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตัวสร้างชื่อก็จะมีเจ้าเวนอมเจ้ามาเวลเจ้าบาซูก้าเจ้าโลกิ
ครับ เจ้า number one
เจ้านัมเบอร์วันนี่ที่สุดแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ชนหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ใช่
เอ็มนะแต่ว่าเสมอ
แต่ตัวนี้ย้ายค่ายนะค่าตัว ห้า เอ็ม เลย
แล้วก็ล่าสุดนะคะไปร่วมงานของเอ่อมหาลาภ
ครับ
อ่
ที่เขาจัดนะคะ
ครับ
า
ก็จะมีถ้วยรางวัลด้วยนะคะ ทางด้านตะวันสีทองก็ได้รับนะคะ เป็นไก่ชนแพงที่สุดในปีนี้นะคะ
อ่าร้อยสามสิบ
ใช่ค่ะ
สอง
ใช่
สองเอ็ม
เอ็ม
นะฮะเจ้า number one นั่นเองครับ
ค่ะ ก็ได้หลายถ้วยอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรบ้างไง
อ่า
เออได้เยอะอยู่นะสำหรับตะวันสีทองนะครับก็เป็นทีมงานอีกหนึ่งทีมงานนะที่คุณภาพมากๆครับที่โดดเด่นในปีนี้เลยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอติดตามปีหน้าต่อเขาจะเอาเจ้าอะไรมา
ปีหน้าน่าจะสุดกว่านี้
ใช่มาต่อที่ข่าวนี้ฮะสำหรับเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเปิดสนาม
ใช
ค่ะ
ไก่ชนนะค่รับก็ล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีแจกลูกหมูเนาะแล้ว
อ่
ใช่เป็นหมูป่า
ก็เป็นอ่าแล้วก็เป็นลูกวัวนะครับ
า
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี นะฮะแซวว่าถ้าแจกเป็นลูกวัวนะฮะจะเอากลับบ้านยังไงก็สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เอามาแจกให้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
และสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีผู้โชคดีนะฮะได้ลูกวัวจูงกลับบ้านกันไปครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีอ่าเสยะเทพนาคานะคะแล้วก็มีที่พี่ๆที่เขาไปเปรียบไก่
ใช่ ใช่
ครับ
ที่เอาไก่ไปทำการแสดงนะรวมทั้งหมดแล้วอ่ะได้คู่ทั้งหมดห้าสิบหกคู่กัน
ค่ะ
โอ้
เลยนะที่สนามเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนั่นเอง
ครับอ๋อแล้วสนามเสี่ยเปิ้ลนี่เขาอยู่จังหวัดอะไรนะ
อ่าจังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวน
อ๋อ อ๋อก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ละแวกแถวนั้นเนาะก็สามารถไปที่สนามของเสี่ยเปิ้ลก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าทางบ้านไก่ชนของเราเป็นผู้สนับสนุน
หรือว่า ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วย
อ่า
เขาไม่ได้แจกแค่วัวด้วยนะ เขาแจกไก่ที่มันเป็นสายของเพชรนำโชค
อ่า ใช
ครับ
แล้วก็
่
มีเหมือนเป็นกระทะชาบูอะไรอย่างเงี้ย
ของรางวัล
อ่าจิปาถะ
อ่าใช่
ต่างๆใช
ด้วย
เหมือนแบบปีใหม่อย่างเงี้ยก็แบบส่งมอบให้กับพี่ๆในวงการไก่ชนเรานั่นเองใช่
่ คืนความสุขให้พี่ๆน้องๆไปกันที่ข่าวต่อไปเลยนะกับทางด้านเสี่ยยะเพชรเจริญโชคนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ค่ะก็ทางด้านเสี่ยยะนะคะได้ออกมาโพสต์บ้านฟ้านะคะผมนี่โคตรภูมิใจในตัวเองเลยนะคะคนอะไรอึดมากๆนะสู้มาด้วยสองมือสองแขนและก็หนึ่งมันสมองนะทุกอย่างลงทุนเองไม่มีนายทุนสร้างให้อยากได้อะไรต้องหาเองมาได้ขนาดนี้นะผมโคตรมีความสุขถ้าไม่มีพี่น้องที่ร่วมเดินทางไม่มีผมในวันนี้นะแล้วก็ล่าสุดนะทางด้านเจ้าเปาวุ้นจิ้นนะของ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทางเสี่ยยะเพชรเจริญโชคนะก็ได้ย้ายค่ายเข้าสู่อ้อมกอดของทางด้านเสี่ยเฉิมหนุ่มโรงหมี่นะคะโห
อืม
เรียกได้ว่าในปีนี้นะเสี่ยเสี่ยยะนะได้สร้างมูลค่ามหาศาลเลยนะ
ใช่
ครับ
กับทางไก่ชนของเขานะคะ
ปีนี้เขามาดีมากๆนะเสียยะใช่ค่ะ
ที่สุดเลยนะ ก็สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของทางด้านเสี่ยยะเพชรเจริญโชคนะในปีหน้านี้นะก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะสำหรับทางด้านเสี่ยยะเพชรเจริญโชคค่ะ
มาที่ข่าวต่อไปนะคะ พี่น้องกันสำคัญเสมอค่ะ ล่าสุดเสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนะคะ ได้ส่งเครื่องหมูหันนะคะให้กับทางพี่น้องพรรคพวกนั่นเองค่ะ
อ่า
ก็จะมีทางด้านเสี่ยขาวสอสนันฟาร์ม พี่ตุ้มตอสิงโตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึง
เสี่ยโอชยันฟาร์มแล้วก็มีของมังกรอีสานด้วย
อ๋อ เสี่ยโอชัยยันฟาร์ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศรีวิวเครื่องหันหมู หันหมู
หมูหัน
เครื่องหั่นหมูนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปสอสนานฟาร์มนะครับ แล้วก็ส่งไปชัยยันฟาร์มด้วยมังกรอีสานด้วย เป็นพรรคพวกกันทำมามันดีมากนะครับ ถ้าเราอยากรีดน้ำมันนะครับ เราสามารถ สั่งลงให้ จะพยายามสั่งลงให้ทุกฟาร์มได้กินก่อนปีใหม่นะครับ
สุขไม่หายเศร้าไม่ทิ้งนะฮะสำหรับมิตรภาพนะครับที่อยู่ด้วยกันมามากกว่า สิบ ปีนะฮะสำหรับเสี่ยต้าทีเคฟาร์มครับกับทางของเสี่ยเราะเกษตรอีสานนะฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับพี่ล้อนะฮะเกษตรอีสานฟาร์มนะฮะได้กลายร่างกลายเป็นหมอปลานะฮะก็ไปห้างแตกนะครับก็มีภาพบรรยากาศนะฮะที่เสี่ยต้านะครับกำลังลูบหลังให้ช่วยบรรเทาอาการการฮากเออเออ
อ่า อ่า เนี่ยเศร้าไม่ทิ้ง
เป็นตาเฮียนครับ เออ
<laughs> หมอปลาช่วยด้วย
นึกถึงหมูแฮมเลยอะ
เออหมูแฮมก็สภาพนี้เลยนะครับกลายเป็นหมอปลา
ยิ่งกว่านี้ หมูแฮมอ่ะ
โอ้ยนี่นะมิตรภาพดีๆนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะทั้งพี่เหมือนเปรียบเสมือนพี่น้องกันไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะขออวยพรปีใหม่ให้เลยนะครับสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หกเก้าปีนี้นะครับปีหน้าก็
ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับขอ เออขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ดูและกด Subscribe และกดไลค์ร่ำๆรวยๆทุกคนเลยนะจ๊ะ
สาธุ
เออและสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะฮะหากมีคำไหนผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ